บ่ถอนห่อถอนห่อกับบ่พอเว้าก็ได้นะ
โดยเพราะว่าอยากอ่าอยากเห็นหน้าเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็จังได
อ่า
อยากเห็นหน้าเห็นตาน่ะเนาะ
แม่นอืม
อื ม
โดยโดยโดยโอ
ยิบเสาเข็ม
้
อ่าแบบ
อืม
อ่าอ่าตอนตอนขับนี่แบบมันมันล็อกกระทันหันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกติ้งกูเด้อไผลงมาตามๆกูเพิ่นว่า
เอ้ ย คืออะไร
คือได้เนาะคือคือคือเนี่ยนี่
เอาให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข้าดีกวดเข้าเอาเด้ออ่ามื้อนี้ก็ทางบอต้าหรือว่าทางทีมงานเนาะมาผูก่เอาอ่า
แม น
ดีมีแฮง
แขนหรือว่าผูกควันอ่าเจ้าชื่อหยังก็
เห็น
เออชื่ออ่าสาวเพ็ญเพิ่นเนาะรถ
เห็น
ล่มก็ขอให้
อ่า
ดีให้เศร้าเนาะเจ็บในแข้งในขาก็เอาให้เศร้าไว้
เอาเช้าบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เศร้า
โดย
อ่าเนาะ
<laughs> เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตก
อ่า
ปุ๊โอ้ยเนาะ
ว้า
เจ้าน่ะใหญ่ซื่อๆนับมาฮอดสิบเจ้านี่
อ่ะ อ่าให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข้าดีกดเข้าเอาเด้ออ่าเจ้าชื่อหยังเจ้าผู้นี้อ่าเอาเนาะสาวจิวเพิ่นก็ให้ดีให้เศร้าไว้
แม่น เออ จิ๋ว เออ
อ่าบาดแผลก็ให้แห้งเด้อบาดนี้
โอ้ยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพามาพบมาพ้อเนาะครับบ่าวเหวียดในมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านอ่าโพนสว่างเนาะอ่าก็มาอ่าผูกคอต่อแขนหรือว่ามาอ่ารับขวัญอ่าผู้ที่อ่าจังใด อ่ารถลงคลองหรือว่ารถอ่าเข้าโค้งบ่ได้เหมือนล่ะพ่อพี่น้องไอ้ที่ในช่วงบ่คำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าคือเพิ่นเคยติดต่อหาบ่คำอ่าจังใดอยากอ่ามาผูกคอต่อแขนนี่ล่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้าคันซั่นก็เข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะเข้าไปถามไทยหรือว่าเข้าไปผูกแขนให้เพิ่นซะก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปอ่าคืออยู่บ้านโพนสว่างพ่อพี่น้องเอ้ยมาหาทางอ่าน้องผู้ที่เพิ่นอ่าลงคลอง โดสบายดีทางไก่ว่าซั่น
คนละบ่นี่โอ
เอ้อ
อ่าอ่า
โด
ผู้ใดบัดนี้
โดย ใช้ละเจ้าโตเพิ่นได้ทัน
โดยโดยอ่าสบายดีสบายดี
โอ้สองคนเพิ่นนี่โดยสบายดี
โดยสบายดี
สองคนนี่บ่เออ
โดยโดย
บ่าวต้าจะได้เงียนใช่บาทนี่พี่น้องเอ้ย
คนสูงกว่าเจ้าบ่
เนาะเผาลงมาต่ำๆเลยแม่ฉัน
โดย
เออ
เออ
นั่งก่อนบ่ซะเอานั่งนั่ง
โดยโดยอ่ะเนาะสบาย
เจ็บแขน
โอ้ได้ก็โดยสบายดีโอ้มาอยู่พี่เพิ่น
ขาแขนขาก็ ไป
อืม
ก็ได้
อ่ะคุมอาการ
อันนั้นฮานาสาวน่ะ
เออ
ได้น่ะ คนที่หนังล่ะ
อืม
เย็บห้าสิบห้าเข็ม
ยิบห้าสิบห้าเข็ม
อันนี้ก็นาสาวแต่นางก็นาสาวมีคน
อืม
โอ
เคยช่วยเหลือ
เอาไปเอา
้
เราแล้ว
มารถมีแต่คนฮู้ๆกันเอาไปเอามาเนาะ
โอ้
โดย
โดยโดยโดยอ้าวขึ้นไปนั่งเจ็บเจียวก่อนไปอ่า <laughs> เออเพราะว่ายังอยากงงอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่อยากจื้อปานใดจักคนไหนที่แบบว่าถูกอุ้มขึ้นมา
เนาะ
คนนี้บ่อุ้ม
ในในคลิปหน้าสิแม่นผู้นี้ละ
เออ เอออันนี้คือผู้ที่ว่าเจ้าอ่าเล่นเล่นเออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ก็แล้วก็ขออนุญาตอ่าให้ถอดแมสได้บ่เนาะแบบ
โดย
โอ้ถอดแมสตอนนี้ยังเขินเยอะเลย
ว่า
มันเป็นจังไดเป็นจังได
เดินยัง
เป็นอะไรเป็นอะไร
แขวแขวหักสองสอง
แบบแบบ
โอ้
เล็บ
เฮาเฮาก็บ่พอยิ้มเลยเนาะ
ย
โอ้มันจะว่าเดี๋ยวมันก็ว่าได้ตัวเนาะ
เออ
ขออนุญาตอ่ะ
อ่าบ่ตอนเฮาตอดบ่ตอนเฮาถอดเฮาก็บ่พอเว้าก็ได้หั้นนะ
ไม่ก่อน โดยเพราะว่าอยากอ่าอยากเห็นหน้าเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็จั่งใด
เออ
อยากเห็นหน้าเห็นตาน่ะเนาะ
แม่น
อื
อืม
ม
โดยโดยโดยโอ้
ยิบสองเข็ม
อื
อ่าแบบ
ม
อ่าอ่าตอนตอนขับนี่แบบมันมันล็อกกระทันหันเลยบ่ขออันรถนะโอ
แม่น พาเอาหลานไปหาหมอหลานบ่สบายเพิ่นเมื่อยเด้ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวนี้ทางโค้งแล้วมันหักพอมันล็อกหักบ่ได้
้ เออ ตกใจแฮงอะเลยเด้ออ่า
เอาบ่ทันนะ
เห็นบ่าวจิตพากันยืนอยู่บิดอ๋อผู้ใดเป็นหยังวะ
แม่น
ตอน
โดยโดย
ไปเปิด
ลงก็ยังหาหลานบ่เห็นมันโค้งไกลโพด
หลานเนาะนี่เนาะ
หลาน
โดย
อืมๆเบิ่งเบิ่งแบบ
น้อง ลูกเอื้อย
แบบชื่อเสียงเรียงนามจังได๋ซะชื่อชื่อว่าจังได
ข่อยชื่อจิ๋ว
ชื่อจิว
เออชื่อจิวจักปีแล้ว
จิว
สามสิบ
สามสิบบ่
สามสิบ
เอิ้นเอื้อย
อืมเอิ้นเอื้อยเด้เนาะ
อืมคือคือทางเจ้าได้ซะชื่อชื่อ
อันนี้สาวแปดปีซื้อเทน
ชื่อเทน
เทน
เทน
เทนเทนเนาะ
เอิ้นสาวผู้นี้
เป็นสาวอืม
โดย
แต่ก็รุ่นเอื้อยเนาะ
โดย
รุ่นเอื้อย
เนาะแต่ว่าเฮานี่มันกลัวเพิ่นได้เด้เบิ่งเฮานี่ก็ได้
อ่ะ
เนะ
แต่ว่าหน้าตาเฮานี่ก็ไปให้แล้วเนาะ
อ่าหน้าตาเฮาไปก่อนได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เออแต่แต่ว่าผู้ผู้ที่เจ้าอะไรแขนนี่แม่นบ่
แม่น
ยิบยิบจักเข็ม
ห้าสิบเข็ม
ห้าสิบปอ้
โอ
โท
ก็แบบจังใดแบบเจ้าก็นุ่งอันนี้อยู่บ่แบบว่าอยากอยากอยากเบิ่งแผลได้บ่
ลงรวม ได้อยู่
เออ ขออนุญาตเด้อเนาะเพิ่น
เออ
หากระล่างแพ้แล้วเมื่อกี้นี้
ล้างแผล
อื
หากำลังแล้วแม่น
โดย
ม
บ่
โดย
เพราะว่ายินบ่จิตว่าป๋ออ่าจังใดเตื้อยเลยว่าซั่น
สิ้นออกบ่ได้เนาะ
แม่นมันเตื่อยเอา
อืม
อืม
หมดแล้วก็ทั้งอันนี้ขึ้นเทิง
ปวดอยู่บ่ใช่ตอนนี้
โอ
ปวดอยู่มันก็
โอ
้
ไปตัดใหม่
้
อ๋อโต
เอาขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเด้อเนาะ
โดย
คน
ขอขอขออนุญาตพี่น้องเอ้ยนี่เด้อ
อืม
ยังเจ็บอยู่เมื่อวานได้เลือด
อืมอืมอืม
โอ้จะติงแฮง
ออก
ขาซ้ำ
แท้เนาะ
อืม
โดยโดยอ่าๆเนาะ
โดย
อ๋อพอแล้วพอแล้วซั่นโอ้ยเนาะ
อ่าเอาละ
เป็นตาตกใจเนาะ
โอ้เนาะบ่แม่นอันจังใดมีอันลูกมีเต้าพร้อมแล้วบ่เจ้า
ฮะ
ลูกสองคน
โอ้ย
อืม
โอ
อืม้
ยเนาะ
เป็นจังไดผู้นี้เพื่อตกตกลงไก่เนาะเป็นจังไดซะ
อืม อือๆๆๆๆ
โอ้
อ๋อโต
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย
เจ็บอยู่
อืม
ยังยังเจ็บอยู่
อืม
แบบเจ้าผู้ซ่อนตอนนั้นนี่แบบ
ผมรู้สึกโตเหอะ
บ่บ่จักหยังเลย
เขาพูดจะตอนรถสิลง
ว่าลงตอนใดบ่จักเลย
โดย
โอ้โธ่
ไปแบบบ่จักเลยเนาะอืม
เจ็บข้างเดียว
เจ็บอย่างเดียว
อืม
อืม
บ่ โอ้
แต่ก็งงกับอันนี้แหละมันฮักได้จังได
อืม
ยังบ่ฮู้อีกเนาะว่ามันมันต่ำหยังเนาะ
เนาะ
โอ้ยแบบมันล่มมันหยังแบบมันถึกอันถนของทางเนาะคือหมู่เบาต้าเด้อ่าเบาเบาสีเมือง
บ่ฮู้ ห้องค่อย
บ่สีเมือง
เพิ่นนั่นก็ได้
ค่อยก็ล้มค่อยก็ลุกมาห้องหาบ่เห็นเนาะค่อยก็ว่าค่อยก็มึนพอค่อย
คือทางเจ้ายังยังมีสติอยู่นี่เนาะลุก
อืม
อืมมัน
ขึ้นมาได้ก็เจ็บฮู้จักเจ็บอยู่บ่ตอนเวียเล่นหาทางลานนะ
ก็รู้สึกว่ามันแสบๆแน่
เออ
ที่เห็นย่อรถย่อหยังขึ้นเนาะตอนน่ะ
แต่ที่ว่าหูเมื่อที่ว่าสิ้นข่อยนี่มันติดกับอันที่แห้งนี่นะ
อ๋อ
แต่ข่อยฮู้ว่า แล้วมันห่วงลานลานบ่ฮู้เมื่อเด้เพราะลานก็เป็นไข้พร้อมไปหา
โอ
เนาะ
้ อ่า อันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
คือเฮาน่ะไปอ่ารักษาอยู่คณะสุขศาลาหรือว่าห้องหมอ
สุขศาลาอยู่บ้านเดือ
อื ม
บ่ได้หาเกาะหาหยังกับไผก็แล้วบัดมันเกิดขึ้นคราวเดียว
แม่นบ่ได้เกาะกับไผไป
แบบ แวบพริบตาเลย
ประมาณเท่าไหร่รถนะไวอยู่บ่
ก็บ่ได้ไวปานใดประมาณ สี่สิบนี่แหละว่า
ประมาณสี่สิบ
บ่เมื่อเมื่อนั้นเขาข่อยบ่สบาย
บ่
เราเราพาไปสงสัยเราเราคิดว่าข่อยนี่บ่
สี่สิบหรือหกสิบนี่ข้อยก็บ่ได้จำบ่ได้มื้อนั้น
อื ม แต่ก็
ดีไปก็ปัง
อืมบ่สบายเนาะ
โดย
มันเมื่อย
อ่าก็เลยพากันไป
มันไข้พร้อมเลย
ว่าสิพาไปหาหมอบัดแฮ่งไปคักติ
ว่า ไปบ่จอง
เออแฮ่งไปบ่
ไปวัดซอ
ไปยังหนักกว่า
ซอง
นี่ฉันลบข่อยก็ห้องหาข่อยก็บ่ได้ยินเสียงเหมือนเลยก็เป็นห่วงหลาน
อืมอืมอืม
หาใน ดนเติบเลยเขามาเห็นก่อน
เออ
เลยลงไปสอง
นั่นแหละ
ลงไปเบิ่ง
อันนี้จักว่าเล็บมื้อนั้นก็เล็บเจ้านี่บ่จักมื้อนั้นน่ะ
บ่เด็บเรา
เรียบก้อย
โอ
เป็นจั่งใด
้
โอ้ยเนาะ
เด็บแต่งบ่
แม่นเล็บทอง
โอ้ใครแน่ซั่นเนาะ
เพราะว่าเห็น
เล็บทอง
ปีนออกมื้อนั้นน่ะ
เออ
โอ้ยว่า
แหละ
ดีแล้วเนาะบ่เป็นหยังหลายบัดนี้เอ้าถือว่าวิทย์ว่างไป
แม่น
นั่นแหละ
พอเห็นเห็นให้กับเรื่องผู้คุ้มผู้แคนนั่นจังได้แล้วบ่แต่บ่
แล้วเขามาแต่เช้าพอดีมันเขาไปเกี่ยวข้าวเขารีบไปเกี่ยว
อื
เอ
ข้าว
ม
อ
อืม
แล้วนะ
อือๆๆ
มีแต่ข่อยและสิผูกแขนสุเจ้า
อ่าโอ้
เนาะ
ขอบใจ
เข้าใจ
ที่ช่วยมื้อนั้น
เออ
เพิ่นผูกโตโตผูกเพิ่นนั่นละอืม
บ่ได้เจ้า บ่จัก บ่จักทางข่อยก็ได้ฮอข่อยก็โบกรถสองคันแล้ว
โอ้
เขาก็น่าสิย้านนะบ่ตี
อืม
ย้านบ่
ใครแหละ เขา
โอ้
เนาะ
ก็น่าสิย้านเขาบ่จอด
ถ้าคนบ่หลายนี่บ่บ่บ่กล้าช่วยอีหลีได้ผู้ใดก็ได้
เขาบ่จอด
ผู้ชายน่ะบ่หลายแต่แบบว่าผู้หญิงน่ะมีแน่ก็บ่จิ
อ่า
อืม
บ่จิตสิแบบว่าพาวเลยลงไปน่ะ
อืม
อืม
เนาะกับมีอ้ายอีกคนหนึง
ยาม อืม
อ่าเพิ่น
แต่ว่าคือกลางค่ำกลางคืนนี่แฮ่งแล้วเลยได้อ่าก็เออญาติได้คน
เขาก็ย้านพร้อมคนรถข่อยเนาะเขาก็บ่กล้าแตะหั้น
นี่
อ่
นะผู้ย้านก็
อืม
า
ย้าน
แต่รถรางกันเนาะบางคนบัดเอ้าบ่อยากจับได้เพราะว่าย้าน
แต่พอดี ขอบป้าคนหนึ่งที่เขามาแต่ดงนั่นแหละ
อืม
เราก็เลยจอดถามว่าบ้านใดบ้านใด
อืม
ก็เลยบอกมัน
โอ้เขาย้านเนาะนี่เนาะ
ได้เฮ็ดจั่งใดจะคือรู้ว่า อ่าแบบว่านี่
น้องน้องข่อยเรากับอันนั้นคือกันน้องชายเราเห็นถึงเจ้าเอาลง
เออ
ตอน
ข่อยก็
อ๋อ
อืม
แรกข่อยก็บ่ฮู้
บ่ฮู้คือกัน
ทางเฟซหรือว่าทางอันน่ะ
เนาะ
ทางเฟซบุ๊ก้
ทางเฟซโอ บ่แม่นทาง
แล้วก็ทาง
ทั้งเฟ
YouTube
YouTube
ซแล้วก็ทั้ง YouTube เราเห็น
อ๋อ
เฟซกับ YouTube เนาะ
แถวบ้านข่อยเขาเห็นเบิดเขามาหา
อยู่กรุงเทพนี่ก็โทรทางด้วย
เออ
เนาะเนาะ
แต่ข่อยยังบ่ฮู้ซ้ำตอนนั้นนะ
แม่นเด้ เพราะว่าอยู่ในบ้านนี่มีจั่งใดหลายครอบครัวอยู่ใด
อืม
อันที่เข้ามาเนาะครอบครัวเอื้อยอันราตรีพร้อมบ่
แม่นๆ
แล้วก็นี่แหละนี่อ่าผู้บ่ตาเว้านั่งอยู่นี่แหละเนาะ
เออนั่นแหละ
จัก
ก็อันนี้คือแบบว่าปิดเสียงลงเด้คันแบบว่าเอาเสียงลงไปนะให้เป็นตาแบบโอ้
อืม
หดหู่ใจเพราะว่าเราเอาลง YouTube มันบ่ได้มันมันมันติดแรงเลย
แดง
อืม
YouTube เขาระงับบ่ให้มีสิ่งนี้หั้นนะ
อืม
ถือว่ามันน่ะมันมันเป็นอะไรมันเป็นตาย้านโพดเนาะ
เป็นตาย้านโพด <laughs> รุนแรง
รุนแรงโพดเอาแล้วก็เนาะ
ตอนนั้นก็ยังตกใจผม
<chuckles>
ย่านแต่ลานนะบ่ติงเนาะ
อืม
ไปก็ย่านคือกัน
อืม
หมวกกันน็อกไว้ใส่คนเลยบ่
คอย อืมบ่ได้ใช่ก็ใกล้ๆหนึ่ง
บ่
โอ
นะบ่
เออ้
นั่น
คิดว่ามันสิเกิด
เออๆๆ
นั่นดีแต่ว่า
กระทันหัน
อ่าหัวบ่แตกบ่หยัง
อืมบ่ได้แตก
ถ้ากระทบกระเทือนทั้งหัวนี่โอ้ยยังแต่เด็ก
ค่าลงทุนรักษาได้จ้ะเป็นจั่งใดเบิดเท่าใดบัดนี้
ค่ารักษาเบิด เจ็ดเจ็ดแสนกว่าเนาะ
เจ็ดแสนเจ็ด
บ่มีเงินดอกค่ารักษาก็
เจ็ดแสนกีบ
ยืมเงินเขา
อืมเจ็ดแสนกีบ
แม่นบ่
แล้วก็รถเพก็
อืม
ก็ช่วยเพิ่นก็
มันเบลอ
รถรถผู้ใดรถผู้ใด
ติดหนี้
รถค่อย
รถลาน
โอ้รถของเจ้า
อื
ช่วยกันแต่ว่าข้อยก็ติดหนี้ไปก่อน
ม
เออ
ข้อยก็บ่มี
อืม
ติดหนี้เท่าใด
จักเท่าใดเพิ่นสอนมา
ค่อยสอบมาสามพัน
สามพัน
สอบสอบมื้อวันนั้นวันเสาร์
เออ
อืม
เพราะข่อยก็หาก็มาแต่ไทยแล้วมาเลี้ยง
เมื่อวานนี้
อืม
ลูกข่อยก็บ่ได้มีผัวนะ
บ่ได้มีบ่
อืม
เลี้ยงลูก
เป็นบ่ขออนุญาต
แม่เลี้ยงเดี่ยว
ว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เลี้ยงเดี่ยว
คือทางเจ้าได้สะเป็นมีครอบมีครัวแล้ว
ค่อยหาว่าสิมีหัวก็ว่าโอ้โหคือกันตอนนี้
เอ้าช่างว่าเลย
<laughs> คือก็ยังห่างๆกันอยู่อยู่
เออเอาเอาเอาซะห่างๆก็คัน
อา อา
ห่าง
ว่าฮอดมื้อฮอดยามก็คือสิมาอยู่ใกล้กันเนาะ
ๆโดย
แม่น
แบบผู้บ่าวบ่หรือว่าแบบแบบ
ผัวแต่ว่าห่างกัน
เอา
อื
ไปไผไปมันอยู่
ม
แสดงว่า
อืม
เปอร์เซ็นต์ห้าสิบพี่น้องเอ้ยห้าสิบแบ่งไว้ก่อน
โดย
เออเนาะเอาซั่นมื้อนี้ก็ ดีใจคือกันเนาะที่แบบว่าทางอันน่ะ อ่าซุเจ้าแบบว่าเอออ่า
เห็น
ฮอดมื้อเนาะอ่า
อืม
เห็นจุเพิ่นอ่าโทรหาบ่คำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะที่ว่าโอ้
แม่น
เราขอบใจ
แสดงว่าจุเพิ่นก็
เพิ่นยังคิดเห็น
โดย
ดีเช้าแล้วนะตะกี้บัดเอ้าเราสิไปถามอยู่ไสอีกเด้
เออ
บ่ตอนตอนแรกเห็นคลิปเห็นคลิปผัวตัวเองบ่คิดว่าสิเป็นเจ้าของสองคนนะ
สินะ
เออ
พากัน
เห็นแต่คนอื่น
เออ
พากันหัวบ่
ผัว
อืม
อา
ผัวว่าคนนี้แล้วย่างได้แต่ว่า
<chuckles>
เรามันเป็นแฮงกว่าข่อยนะ
เออ
เรามันเจ็บหลายกว่า
เออ
อ่า
เขามีสติเนาะเขาสลบไปแล้วเขาก็
โดย
อ่า โอ้ยอันนี้เนาะพี่น้อง
บ่ได้ คือคือทางเจ้าน่ะเรื่องทางแข้งลงไปนี่คือแบบว่าบ่ได้เป็นหยัง
จ้ำ
จำเบิดนี่เน่าเบิดเลยแล้วว่ะ
ซ้ำบ่ เอาแล้ว
ข่อยคือกันนี่เน่าเบิดเลย
สองขา
เออเออ
ค่ะ
คือว่าย่างไผบ่มื้อนั้น
ก็ ย่างย่างสามมื้อ
ย่าง
ๆอย่างสามมื้อ
สามมื้อสามคืน
ต้มน้ำร้อนอาบแล้วก็ย่างไป
สามมื้อ
อืมอือๆ
ต้มน้ำร้อนเดี๋ยวนี้ยังยังนั่นอยู่บ่ออกแล้วแม่นบ่
ออกแล้ว แต่โต
ได้ได้ได้ทิศกว่าๆเนาะ
ยังบ่ฮอดทิศ
ยังบ่ทิศ
ยังบ่ฮอดบ่
ยังบ่ติด
ลดลดลงวันจันทร์
พื้น
อ๋อ
หาก็หกมื้อนี้
ทิศเก่า
วันอาทิตย์
โอ้ยัง
อืม
เนาะมัน
บ่ฮอดขวบ
มื้อ
มื้อนั้นน่ะขึ้นไปหาเอื้อยเวียงพอดีได้มื้อนั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
อา
ว่าสิไปนากระทิงพู้นแหละมื้อน่ะ
เจ้านี่บ่เป็นผู้อู้
แม่น
นี่
อา
ขอบใจด้วย
<laughs> โดยโดย
ขอบใจหลายๆ
โดยนั่นแหละ
ชื่ออยู่
เออ
ผู้ฮู้ไผตอนนั้นบ่รู้สึกโต
แต่ก็ตกใจเนาะจังวันไผแม่นยา
เออโดย
แต่จำได้ว่าลามอยู่
แม่นเด้เสื้อตัวเก่าเลยนี่เนาะ
<laughs>
เออ
บ่แม่นอัน
โดย
ขอบใจ
สาวเพิ่นก็นุ่งตัวเก่าใช่บ่จักนี่
บ่เขาเปลี่ยนเลยนะ
ยัง
เออเปลี่ยนแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เวลาเขาใส่อันนั้นส่งขาดเบิด
เออ
ส่งก็ตัด
เออ
เออ
ตัดถิ่มเลย
ทีมเพราะขาเราเจ็บตอนนั้นเขา
อืมบุญ
หมอตัดเชือกคอยก็ตัด
โดย
เพราะมันอันแก้บ่ได้ได้ตอน
ไป
เออ
ยังดีแต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวบ่เป็นหยังเนาะเบิ่งโอ้โตจน
เขียวเบิด
ใครแต่กระดูกบ่หักยังเป็นยังโชคดีอยู่
เขียวเบ่ง อืม
โดย
ตอนนั้นเนี่ยเออยังลุกได้ยังไปเป็น
อืม
น่าสาเหตุที่เราล้มนี่ย้อนย้อนคอมันแงกบ่ได้เนาะโอ
ข้อมันก็แข็งแถมก็เซ่อพร้อมนะงูทันทีนะ
้ เออบ่ฮู้ว่า
มันก็ตื่นเออ
จั่งใดแต่ก็จับเบิ่งก็คอละล็อกอะไรได้
แม่น
หรือหรือว่าเจ้าล็อกไว้บ่
บ่ได้ล็อก
มีเวลาเราเราคงบ่มีเวลาไปหรอกแล้ว
เออ
ข่อยก็สิเอารถขึ้นข่อยยังเอาขึ้นบ่ได้เพราะมันแข็งเจ็บ
เออ
โดยเออๆๆ
แขนมันรถก็ล้มอีกรอบสองเขาก็ป้าเลยมันนะ
อืมๆ
พอยันรถเขามาเหยียบเนาะมันอยู่กลางถนนน่ะ
โดย อ่า
กลางทาง
เพราะว่า ยันว่าแล่นไวแล้วแบบว่า เข้าโค้งบ่ทันน่ะยันว่าพลาดบ่ซี้นะหรือว่าแบบว่าคอคอรถมันล็อกเองบ่ซี้นะหรือว่าแบบ
บ่บ่ได้
เจ้าบัดอันเลอๆเลๆแน่บัด จอดไว้แคมทางชาวบ้านเพิ่นเอากระแจมาล็อก
บ่
คอไว้ให้บ่ว่าซั่นนะ
บ่ตอนนั้นยังบ่มี
เพิ่นเพิ่น
เอ
ไผจับรถซ้ำ
ล็อกให้ตอนนั้นน่ะ
ออาๆๆ
แม่น
ตอนนั้นบ่มีไผจับรถซ้ำ
อืม
มีแต่ข่อยนี่ยกขึ้นยกขึ้นแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้ข่อยก็เลยปะเลยมันเจ็บแขนเนาะ
อืม อืม อือๆ
อืม
แต่ใครอยู่มัน
อืม
บ่เป็นหยังแล้วเด้บัดนี้เนาะอ่าวิดว่างไปแล้ว
ใครแต่กระดูกบ่หักบ่เพ
อ่าแล้วก็โชคดีไปเพราะว่าบ่ได้มีคู่กรณี เออจั่งซั้นน่ะโอ้ยเนาะ
นัก
ยาวอีก
นักอีกคน
ทางนั้นแน่ทางนี้แน่เนาะ
โอ้ย
โดยโชคดีแฮงที่มีคนช่วย
โดย
อืม
อืม
เพราะวันนั้นก็แดดแฮงนำถ้าว่ามีคนช่วยเขาก็
ขอบใจอ้ายที่มันอยู่บ้านเดือดอันอยู่ค่ายหั่นแหละเรากันเนาะ
อืม
คนบ่จักกันเลยได้ข้อยก็บ่จักลาวลาวก็ยังช่วยหั้นนะ
อืม
ก็ขอบใจ
กับ
โดย
ลาวนั่น
อ้ายคนหนึ่งที่แบบว่าอุ้มขึ้นมานำกัน
เนาะ
เอาเอารถ
คันมีแต่บ่จิตนี่อุ้มบ่ไหว
เอารถเอารถมายกจักบ่าวหยังบ่
โอ้โต
<laughs> เออ
จัก
โตอันเพิ่นมันแฮ่งคนนั้นสูงเนาะ
คนสูง
อืม
บ่ต่างว่าสิได้แหงนใช่แล้วบัดนี้ว่า
อุ้มก็ยากอยู่เนาะ
โดย
แต่ช่วงนั้น
บ่แม่นฮอดเมตร
จักหนักกว่านะ
เจ็ดเมตรแปดพู้นจักนี่
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
สูงร้อยหกสิบห้าหนึ่ง
เอออ้าว
เกือบแล้ว
เออ
หกสิบห้า ก็คือเว้าแหละเนาะก็เอ้าบัดนี้ก็วิดว่างไป ใช้สะพายผู้คุ้มผู้แขนเนาะหามาซั่น
แขนเพิ่นได้บัดนี้เนาะ
โดย
จอนเอาไผผูกแขนมาแหน่
คุยกันดนเลยพี่
อืม
ผูก
น้องก็คือสิแบบว่าฮู้จักเติมหนึงนี่แหละแต่
ผูกตอนนี้เลยบอก
แม่นผูกอยู่ก็ได้แต่ว่าคืออันน่ะเรื่องเรื่องยาเรื่องยังกินอยู่บ่
นี่แหละ
กินอยู่ยายังบ่เบิดกินให้ครบกำหนดตามเพิ่นเอาให้มาจัดมา
อืม
กินอยู่
นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า <laughs> อ่าวิทย์คอวิทย์เข็นไปคือว่าแนะระมัดระวังหั้นแหละเนาะบัดนี้ก็ได้ยังสิลงไทยอีกอยู่บ่
อืม ยังบ่ฮู้แล้วข่อยแต่
ลง
อ่า
เพิ่นนี้เพิ่นสิลง
ข่อยข่อยหาลงเพราะว่างานข่อย
เออ
อืม
อีกประมาณจักมื้อจักเดือน
ข่อยสิลงมื้ออื่น
โอ
บ่สิลงมื้ออื่น
โดยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่สิลงหรือบ่
้ สิลงได้บ่นี่เออ
โอ้ย
อาการคือยังอันนี้อยู่เนาะเออ
งานข่อยมันบ่ได้นั่นนะ
บ่หนักก็แบบว้าเนาะแบบรถเรือนั่งรถนั่งเรือ
อยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ด
เออแต่ว่าบ่ต้าเป็นเฒ่าแก่ก็หนึ่งในนั้นผู้นี้อันนี้ก็สิบ่รับคือกันพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
ย้านเพิ่นว่าทารุณคนอันเจ็บเนาะ
โดย โดย
<laughs>
เฒ่าแก่ยังบ่ฮู้ซ้ำว่ารถเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ยเนาะ
บอกเพิ่นแหน่เนาะ
บอกเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้พาให้ลงดอก
โดย
ส่งคลิปเพิ่นแหละให้เบิ่ง
<laughs>
ตอนนี้น่ะอยู่บ้านก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะเออ
ขาเกี่ยวเข่าแต่ว่าเข่ามันยังบ่สุกอยู่
อืมแต่ว่าเข้าทางบ้านมันสุกอยู่เนาะมันไกลพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือใกล้ยังว่ารับจ้างรับบายท่าซี้นะ
อืม
นี่ละโธ่บักไกลๆเพื่อไปเพื่อมาเจ็บปวดอีกโอ้ยยากยาก
ไกลเติบ โอ้เนาะแข้งขาอ่าช้ำเบิด
กลับมาใครอยู่อันบ่อนคลองน่ะมันบ่รกซำมีป่าหยอกป่าหญ้าน่ะโอ้เผื่อเอื้อยเลาสิอันคิดเห็นเนาะ
สิไปเปิดหาเนาะ
เพื่อสิหาเนาะ
อ่าไปตกลงหั้นโอ้ยคนบ่เห็นพอแล้วอีก
ตกลงไปเนาะคิดโอ้โต
ตอนนั้นเขาก็ย่านแห้งเลยย่านว่ากระดูกหักกระดูกหยังเราบ่จริงเนาะคนเราสลบ
อืม
อืม
นอนเลยเนาะอันนั้น
ท่าเดียวเลยมันจริง
นอนท่าเดียวเลย
ไปไปพื้นอยู่อันสุขศาลาบ่หรือว่าจั่ง
บ่เราฟื้นฟื้นตอนอ้ายในอุ้ม
ข่อยฮะข่อยฟื้นตอน
โอ
แม่
นี่แหละอ้ายเราอุ้มฟื้นแล้ว
แต่ข่อย้บ่ฮู้โตตอนน่ะ
แบบยังมึนอยู่
ยังตกใจอยู่
มึนอยู่
อ่า
โดย
อืมๆๆ
เนาะ
มาเห็นที่เตียงต่อ
ขนาดนี้เลยบ่ติ
ข่อยก็ยังขนาดนี้แล้ว
บ่ทีนะผู้ถือว่าสุดยอดเนาะเจ็บอยู่ก็ยังแบบว่าแล่นใต้แล่นเหนือนำอยู่โอ้ย
อ่านี่ อ่า
เรายังสิไปอุ้มข่อยอยู่ได้
เนาะว่า
เป็นห่วง
นั่น
อ่า
เนาะ
เราฮะ
นั่นแหละทั้งเป็นห่วงคนทั้งเป็นห่วงรถ
บัด หยิบก็บ่แม่นสิน้อยๆเนาะสาม สามสิบบ่เจ้าว่าคือนี่คือ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบ
ห้า
เข็ม
ห้าสิบห้าเข็ม
สิบห้าปากห้าแล้วก็
บ่
อื
นี่ฮะห้า
ปากสีกเลยข้างในยิบข้างใน
ม
เย็บข้างในข้าง
เนาะ
อื
นอกพอ
อ๋อ
มอืม
แต่ว่าอันนี้คือว่าขออนุญาตนำคือเบื้องบ่ได้มีหยังบ่ได้มีหยังปกติเนาะ
ปกติกระดูกปกติ
เออทอว่าซีนมันซื่อๆ
ถอดแต่เนื้อซีนมัน
ผู้ใดจ้ะผู้เป็นแม่เจ้าบ่
แบบไอ้
ค่อยนี่แหละเป็นแม่
โอ้เนาะเจ้าแม่เพิ่น
เห็นเพิ่นอยู่มื้อนั้นก็ลูกข่อยเด้เป็นจังได๋
อาๆ
ว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังไข่ยังหึงยังบังเนา
มื้ออื่นลูกสาวสิลงไทยให้ลงบ่
อยากให้ลงเลยใจ
อันนี้น้องสาวอันนี้
เอามากก็ยาย
เออ
อืมอืมอืม
กระติกน้ำน้อยแล้วกระติกน้ำใหญ่
คันบ่ลงบัตรมันบ่มีอยู่มีกินลูก
เด็กกระติกน้ำหน่อยเอามาเลย
เออ
กลัวก็บ่มีแล้วไผสิหาให้
บ่
อืม
อ้าวน้องพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็มีเองมันแหละบ่แล้วก็ได้
โดย
อ่าได้แต่งงมแต่งงานกันเรียบร้อย หรือว่าขอไว้ซื่อ
อันนี้ฮะ
โดย
พอไว้
เอาแต่บ่ได้อยู่
อื ม
ไปไปไปมันเลย
นำกัน
ขอไว้แต่ไปไทยไปลาวเออ
อยู่ทำกัน
บ่
แต่ง
บ่ได้ไปไผไปเล่า
แบบได้ฉบับนี่
เขาไปเอง
ไปเอง
อ๋อ โดย
เฮ้ยเนาะ
อ่าแล้วก็จักจักปีแล้วจ้ะ
คบกันก็สิบปีได้จนเหตุอันนั้นแล้วเลยนะ
อ๋อแต่ว่าฉันมันอ่ามันมันโดนอยู่ไดเนาะสิบปี
โดย
โอ้
ลูกก็จนหกปีป่าย
ลูกก็ใหญ่เลย
อ๋
อ่า
เออ
ลูกชาย
เขา
อ
ก็
เฮียนเลยลูก
อ่าอ่า
อาๆ
ห้าก็มาห่างกันปีนี้แหละ
โอ
ป้าตัวโมนี่ประกวนเขาระเบิด
้
<laughs>
งามเลยมู
เนาะแต่มันบ่มีตัวเทิกแน่บ่อ่าหมูนี่
มูข่อยเพียงแอวนี่
ตัวเทิกนะ
เถิกก็มีอะไรตัวเถิก
ตัวเทิก
โอ้ตัวเทิกบ่เทิกแดงน่ะเนาะอืม
น้อย พูดหมูแม่ใหญ่จังว่า
อ่าเอ้าบ่จิตจังไดอ่ามามา
เอา
ผูกแม่แม่
คอยจับกล้องให้ก่อนก็ได้หรือว่าตั้งไว้ก่อนบ่
เพิ่นได้ผูกให้เพิ่นผูกก่อนได้เนาะ
โอ้เว้าเนาะ
อืม
เอาเฮาได้ผูกก่อนเนี่ยมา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 
โดย
อ่าถาม
มามามา
อ่าเบิ่งได้เนาะ <laughs> แนวฮู้ก็ฮู้แนวบ่ฮู้ก็บ่ฮู้กันได้ก็บัดนี้
สิผูกความเบาจิตเพิ่น อืม
นั่นแหละเนาะพี่น้อง
อ่า
นี่ผ่านมาเบาจิต
อ่าเบาเบาคำมึงดูเนาะเบิ่งอ่ากล้องบ่ตามันคือ
อืม
ดำตื้อๆอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าตั้งไว้ก่อน
แพ
ผูก
กล้องนี่
ก็บ่ได้เอามา
แต่เช้าผูกแขกเมื่อวันแล้วหลายหลายเช้า
อื
คนหลายแม่นบ่
แม่แต่
ม
เออ
เพิ่นพาไปให้ไปหน้าไอ้ข้าวเกี่ยวข้าวกินน้ำ
เอาข้าวไปเกี่ยวข้าว
เอาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
เขาเกี่ยวเข่าเนาะ
ยังยังยังอันนี้ก็อีกบ่โดนคือกัน
อันนี้ย่างอันนี้ก็บ่ กูแหละผิดปลายกูแหละ
โอ้ ประมาณทิศกว่าติ
ผิดกลัว
เอ่อเอา
ให้บ่คิดแล้วเป็นคนเว้าเนาะเว้าคือได้เพิ่นนี่ <laughs> อันอันนี้ก็สิผูกน้ำเพิ่นเนาะให้เพิ่นเป็นอ่าคนเว้าบ่คำเอ้ย
คือกันคือกัน เอาเปรียบกันเด้อเจ้า
เอ้าบ่ได้บ่จะขอน้ำนี้หน่อยหนึง <laughs> โดย
เออ ได้ได้ได้ เอ้ยเนาะนั่นแหละก็มีแต่ว่า ระมัดระวังหั่นแหละบัดนี้ก็ได้เนาะอ่าค่อยไปค่อยมา
เฮ็ดไปดนอยู่ดอกที่บ่กล้าจับ
เออ บ่กล้าบ่กล้าจับได้เนาะบัดนี้เนาะ
ใจยังใจยังลบอยู่เนาะ
มีแต่ มีแต่มีแต่ผู้โสดหมด
ยัง ยังบ่ลืม
มีแต่ชาวหมู่สองหมด
มีสาวมือสองเพิ่นน่ะ
อันนี้ได้ มามามาสามาเป็นจัง
โอ้ย
เอาก่อนบ่จิต
ได๋จับไก่แม่นบ่
อ๋อตัวอุ้มไก่เป็นโตแล้วบ่
บ่จับไปเอา
โอ้จับไปซื้อก็ได้เนาะ
เออจับก็ได้
เออจับบ่ได้เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเข้าเอาเข้าก็ได้ไหม
จับบ่ได้
นี่นะจ๊ะ
เบิ่งเบิ่งเจ็บเลยบ่
เพราะว่าแตกแล้วก็ตกอันนั้นก็มา
ไก่ผูกตัวบักใหญ่ๆเนาะ
มาจะเด้ อเนาะเอาหาอยู่ดีมีแฮงอ่าจังใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้มาผูกคอหาตัวแขนเอิ้นขวัญเพิ่นอ่ารับขวัญเพิ่นก็ได้อ่ามีแต่ว่าขอให้อ่าดีให้เซาไวๆเนาะอ่า <laughs> บ่บ่เป็นพี่น้องเอ้ยก็ได้เอา
เจ็บจะได้ไข้อยังมี <laughs> เออ
<laughs> เอาสาธุมันเยินมันเยินเนาะอย่าให้มีความมีเข็นคือว่าหั่นแหละ
ให้มีของมีเค้นแหละบาทนี่ รถตกยางออกก็ให้เช่าซะ
จิตมา โดยเอ้าจังไดก็ อยู่ดีมีแฮงได้บัดนี้รถต้มรถหยังก็ให้ดีให้เซาไวๆได้บัดนี้เนาะโดยเอ้า ก็บ่เป็นเว้าคือบ่จิตเพิ่นว่านั่นล่ะ
บ่จิตคนว่าบ่เคยอ่าบ่ค่อยเก่งพี่น้องเลยเออ
เนาะ
ว่าแล้วก็
แต่ว่าสามสิบก็ได้อยู่เช้าเนาะ
เอ่อ เคยไปเคยมาอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้เคยเข้ามาทางนี้จักเทื่อเลยบ่จิต
โอ้บ่ตาก็ยังเต็มคอตกหมอนอยู่
อ้าวเนาะจังไดก็เออเจ้าไว้เด้อเนาะรถ
บ่จิตบ่ผูกให้แน่บ่พอเช้าคอตกหมอนนี่
แม่นบ่
แงกก็ยากอยู่ดิ
ไปใส่มาใส่นอนขอให้เดินทางตลอด
ใช่
ไปหมอดัดให้
ปลอดภัยได้อบัดนี้เนาะเอ้า
เออ
นอนในได้ให้คอตกหมอนเนาะ
ยังว่าว่าตื่นมารถโอ้ย
ยันเพิ่นเล่นนะแบบว่ายันไล่หั้นนะ
พ่อเอามอนเลยตี เอามอนตีคืน
เอามาแต่เด้อเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงมาแหละจังไดก็อ่าขอให้ดี
ตีกัน
มาเอ้าขอบมกขอบใจบ่คำ
ให้เซาไวๆเนาะ
เข็นแล้ว
หลายๆ
มีเข็น
เนาะ
ผูกแขนเลยบาทนี่รถตกยางออกก็ให้
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้อันน่ะ
ให้เช่าซะ
อ่าเฒ่าแก่ฮักเฒ่าแก่หอมเนาะอ่าเพิ่มเงินเดือนขึ้นสูงๆเด้
แกหักแต่แกแพงบ่จิต
อแก่ฮักแก่แพง
เนาะ
เออ หอมไม่ได้
อ่าขอให้มีแต่สิ่งดีๆนั่นแหละเข้ามาก็ได้บัดนี้ก็ได้เด้อเนาะอาสาธุเนาะฮะ
โดย
โด
โดย
ย
เอาน้องพ่อพี่น้องไผบัดนี้บ่ตามมาแม่
โอ้น้องบ่ตาก็เว้าคำแหล้วลูกหลานหมอ
เออ
โดย
เจ้าเอาเด้อ เอ้าเนาะ
เจ้า
ทีมไม่ค่อยอีกแล้วจังหวัดนี้
เนาะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งจ้ะ
อ่า โอ้ยนี่ก็ได้ โอ้ยเนาะเอาจังใดก็คือว่าแน่หั้นแหละเนาะอ่าก็เป็นห่วงคือกันหั้นนะ เอาไว้
ตัดสินกัน
กันบ่บ่ได้ฮู้จักกันเนาะ
แม่น
เออ บ่ไกลปานใดพี่ดอกเอ้ยอ่าทางนาเฮือนเพิ่นก็ได้
แม่นแหละ แม่ชวนไปบอกเขาไก่
อยู่แคมป์ทุ่งนาเลยเนาะ
ชวนไปบอกเขาไก่
อืม
แม่นแหละแกลงนา
นาก็ใกล้นาเลยนาใกล้เฮือนเลย
บ่นาเขา
ลาเขา
นาใกล้เฮือน
เออนาใกล้เฮือน
นาคอยพูดโคกโคกไปบอกเราไป
อา
มูละลูกทางยามันกินข้าว
อันนี้นี่บ่แม่นนาเจ้าของว่าซั่นอาๆๆ
อืม ร้อยสองร้อยพุ่นแหล้วเนาะเขานี่เนาะ
โอ้ยแต่เข้าที่ห้าสิบเช้าสามสิบ
เออ
อา
เข้านา
โดยโดย
นาปลายมือหมู่ลูกเอ้ย
อื
เออ
มอือๆ
นาเข่าคุปี เพื่อนเช่าเข้าชื่อนะ
เพิ่นเช้าเขาซื้อ
เป็นจั่งใดเจ้าเรือนเช่าเข้าซื้อบัดนี้
โยกเข่าก็มันบุกุ้มกินนี่แหละ
เออ
แต่เก่า
เช้าสามสิบ
ก็คือในเพลงเนี่ยเนาะ
โดย
แต่เก่าแต่เก่าซื้อแม่นบ่เขาก็ได้
ชื่ออันนี้ก็จะชื่อกิน
มาวันนี้พี่น้องเลยเนาะทางท่าน
กุ้มกิน
แล้วเป็นผู้เว้าเนาะท่าน
คือคือเออ
คืออยู่
มามาผูกแขนเนาะ มามามาถึงแล้วกันเนาะ
โอ้ยไก่นี่คือมักอ่าไก่หน้าแท้เนาะหอมไม่ห้อยอยู่ประมาณ
เนาะ
อดได้อยู่บ่เนาะบ่ต้าเนาะ
ช่วงเช้าไวๆ
บ่ได้ก็
เออ
บ่ต้า
สิช่วย
ก็ได้
ก็ปิ้
กิน
พี่น้องเลยเนาะ
นยากได้พี่น้องเอ้ย แบบ
เป็นแนวใด
แงนที่ก็ยากมวยที่ก็ยาก
นะ
ยากเจ็บปวดนี่
ตากมอนแล้วก็เอามอนตัวบูมาตี
เอาหมอน
เออ
กั้นใจแล้วก็
กันใจตีสามบาทแล้วก็
ตีสามบาท
ตีสามบาทเพิ่นว่า
เศร้า
ไป
หมอดอันนั้นหัวเป็นหมอด
มาทางใดก็ระมัดระวังก็
อืม
ไปค่อยมาเนาะจิต
โอ้ย
อ่าเช้าไวๆ
อ่า เบาเบาเบาต้าเห็นคนเฒ่าเพิ่นจับข้างในได้บ่จิต
แฮง
บ่จักบ่จิตบ่ฮู้เด้นะบ่จิตน่ะเนาะมีแต่แบบว่า
เออ คือเด้เนาะบ่ต้าว่าเนาะ
จับข้างในได้
เอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ
อันใดมันดี อันใดมันงามก็เว้าไปโลดบ่จิตนะ
อ่ะ เอา
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกปิ้งกูเด้อไผ
เอ้
ไก่ดำๆอยู่เพิ่นว่า
คืออะไร
คือได้เนาะคือคือคือเนี่ยนี่
เอาให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเข้าดีกว่าเข้าเอาเด้ออ่า
กินแล้วเนาะบาทมันมีแต่สิ่งดีๆแหละ
มื้อนี้ก็ทางบอต้าหรือว่าทางทีมงานเนาะมาผูก่เอา
แม น
อ่า
อยู่ดีมีแฮง
แขนหรือว่าผูกควันอ่าเจ้าชื่อหยังก็
เห็น
เออชื่ออ่าสาวเพ็ญเพิ่นเนาะรถ
เห็น
ล่มก็ขอให้ดีให้เศร้าเนาะเจ็บในแข้งในขาก็เอาให้เศร้าไวๆ
อ่า เอาเช้าบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
เศร้า
โดย
อ่ามา
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตก
อ่า
โอ้โหเนาะ
<laughs>
เจ้าน่ะใหญ่ซื่อๆนับบ่ฮอดสิบเจ้านี่
อ่ะ เอาให้กดนี้ให้
มีของมีเข็น
แม่น
กดนี้ดีกดเข่าดีกด
แล้วบาท
เออ
เข่าเอาเด้ออ่าเจ้าชื่อหยังเจ้าผู้นี้
แต่อย่างลงค่าเลย
ชื่อจิ๋ว
อ่าเอาเนาะสาวจิวเพิ่นก็ให้ดีให้เศร้าไวๆ
จิ๋ว เออ
อ่าบาดแผลก็ให้แห้งเด้อบาดนี้
อืม
พอเอ็นเอ็นให้ก็พุ่นละ หน่อยมาใกล้เด้อบาดนี่เอาดีมีแห้ง
นั่น
แต่ว่ามือชองก็อ่าให้พ่อไว้ไว้เนาะพี่น้อง
เออ
มีแต่สาวมือชองเพิ่นว่า
เออ
โอ้ย
สามมือสองแล้ว
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
แม่ก็แม่ก็
ไปค่อยมาเนาะกลาย
โดย
รถสิบล้ออย่าให้แซงเพิ่นว่าเนาะเออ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 
มาเลย เนาะ
แขนให้
คืออ้ายอยู่ลุ่มอยู่นั่นยังว่าฮุจักพระเจ้า
อ้าวไปขุดเห็นยังกันนะฮะ
รู้จักน้ำมัน
ไปไปบอกมันมาให้มันขุดพี่ไปไว้
โดย
คอยลอง
ไปไว้ลูกไว้
เด้อลูกเอ้ยมาให้คนนอนนอนนอนได้บาดเนี่ยอยู่ดีมีแห้งได้เจ็บจะได้ผมไข่จะมีได้
ใช่นึกว่าตับไก่
บ่มีตับมีแต่กึด
เหล่าก็ไม่ได้มาใส่
ไปทางใดกันให้เบิ่งลูกเบิ่งแล้วเบิ่งกันอยู่นี่แหละลูกเอ้ยให้อยู่ดี
โดย
เบิ่งแยงหมู่แหละขอบมุกขอบใจละลายๆที่ซอยเอื้อยได้มื้อนั้น
มีแห้งแหละ อืมว่าให้มันให้ยืน เบิ่งกันอยู่
โดย
ขอบมกขอบใจลูกเอ้ยบุญคำนำชูยังวะบุญลายลีไปหอดจนว่าหอดหงหมอ
นี่แหละให้เจ็บบ่ได้ผมไข่จะมีได้บาดนี่ให้อยู่ดีมีแห้งต่อไปตลอดปลอดภัยมันยืนมันยืนมันจะมันยืน
แบบคนอยู่บ้านอันนั้นน่ะก็ดีเขาอ้ายอัน
โดย
เนาะ
นั้นก็
มาบัดนี้เอา
โยกเขาเว้าโคโลอยู่บ่จักในเว้าและแม่ก็ให้เทือนไป
อืม
โย
วง
เครื่องน้ำแน่มื้อน่ะ
สักเครื่อง
อืม
คอยเรียกมาจากท่าแขกผู้ริ้วมาวันนั้นเลยพอฮู้กะ
เออ
เออ
ยังไกลแล้วอยู่
ไข่จะมีแล้วบัดนี้ให้เบิ่งให้แย่งกันนี่แหละ
ครัวมิตรภาพไทยลาว
มันยืนได้บานนี่ไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยอืม
เจ็บจะได้ไข่ยังมี เฮ็ดคลิปเฮ็ด
ไปมาค้า
ให้โชค
หยังก็
มาก็
ให้มัน
ให้ดัง
มาให้กอง
ให้ร่ำ
ให้อันนั้น
ให้
ให้รวยแหละ
ให้มีผู้
โด่งดัง
หาเงิน
ติดตาม
ได้บุญหาชาบรร
หาคำไปให้ได้
หลายๆเออเฮ็
ลือแหละ
เฮ้ยนั่นมันยืนมันยืน
ดความดีก็ให้หมู่เห็นอ่ะ
อ่
สา
ส
า
ธุเนาะ
าธุเนาะ
เนาะ
กวงให้ควงแหละ
อ่า
อืม
โย
เอาบ่าวบ่าวบ่าวเวียดบ่าวคำบาดนี้
เอา เอาเวียดเอาเวียดก่อนนะ
หน่อยจับโดนนี่มากเข้าปากเรียบร้อยเด้
อืม เดี๋ยวเนาะ อิ่มบ่
ยังหิวข้าวอยู่
ตายแท้เนาะ
โอ้ยหยอกดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มันบ่ถือกันได้อาหารกับ
เขาดีกว่า
อืม
อาหาร
เขาเด้
คน
กับข้าวมัน
อลูกเอ้ยมันอยู่ในการได้บาท
มันบ่ถือกันจะได้มากับเงินนี่
ให้เบิ่งให้แยงกัน
เออ
คิดกันแล้วหน่อย
นี่ไร
ผิดกัน
เห็นเลย
ได้ความไข่อย่ามีได้
ก็เห็นเงินแล้วมันอยากซื้อ
ไปทางใดก็ให้มันสิบบ้านหาซาบ้านลืออะไรบาทนี่นะให้มันอยู่ดีมีแห้งได้เออให้เบิ่งนะมันดัง
เฮ็ดหยังกับปังๆดัง
ชากะชาเนี่ย
เพื่อ
ดังคือกอง
มันดีแล้วเนาะเออ
นะได้ ชาหังชามีแล้วชาได้ก็เท่านั้น
คือกองคือกองนี่แหละสร้างให้ความดี
โดย
มันยืนมันยืนอืม
ให้แล้ว
สาธุเนาะ
ชาบดีก็บ่ชาได้เฮ้ย
ๆสาใครอิสราเอล
ยังเหลือแต่ลูกหลานแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ลูกหลานแล้วบัด
ชาลักเป็ดลักไก่เขาเจ้านี่ก็บ่ไหวเด้อ
โดย
อ่า
นั่นผู้ใดก็เบิ่งว่าโทรมาถามได้เขาก็ดี
มา
ผู้เป็นแม่นี่บ่ฮู้แล้วจนว่าเขาโทรมาว่าว่าอ้าวเปิดเบิ่งดูว่ะ
ดีกวัดเข่าดีกวัดเข่ามาเด้อลูกเอ้ยมันอยู่เย็นอยู่ซานได้ เออให้อยู่ดีมีแห้งแหละมันนี่ความเจ็บจะได้ควบไข่อย่ามีให้ ให้ชิบปัญหาซาบ้านลือไปทางใดก็ดีให้มันเบิ่งให้มันนั่นหาเงินหาทำเออให้มันอยู่ดีมีแห้งมันดังกูกอกกูกองนี่แหละเฮ้ย
ผู้หักผู้แพงแหละให้ดังคือกองคือกองนี่แหละ
ไปคำมืดปืดตาก็มาแวะมาเช้าอยู่นี่อะ
ให้มันทั่วเบิ ดเออประเทศเฮานี่ให้มันอยู่ดีมีแห้งแหละให้มันให้ยืนมันยืนเออ
มาไม่เมีย
โย
ส
นแล้วลูก
ประเทศเราเฮานี่แหละดูประเทศไทยก็ยังเห็น
าธุเนาะ
เนาะ
ทั่วโลกเนาะ
เห็นเบิด
โดย
เออโอ
อยู่ปอกศอกปากเซก็เห็นเบิด
้ อ่ะบาดนี้บ่จิตขอบมุกขอบใจละลายบาดนี้
อ่า โอ้ยเนาะ โดย
น้ำก็ไปหา
โดยสบายดีเนาะสบายดีสบายดี โดยอ่ะโอเคเนาะครับพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะก็อ่าจังใดก็ อ่าเขามาเยี่ยมมายามหรือว่าเขามาผูกคอต่อแขนเนาะอ่าทั้ง อ่าซุมอ่าเอื้อยเพิ่นเนาะครับพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเนาะ หาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เขามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่เวียดไป อ่าท่านี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อเนาะ โดยท้ายนี้บ่เหยียดเองก็คือขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย